มิตซูบิชิ TRITON PLUS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นรุ่น GLX นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรอบคันกันครับ โลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทานะครับ สวยๆเลย คิ้วเป็นโครเมียมนะครับ ลูกค้า ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight ให้ แล้วก็มีตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ แม็กคันนี้เป็นแม็กอลลอยนะครับ แม็กเดิมโรงงานยางปีใหม่ๆนะครับ คันนี้เป็นกระจกข้างโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวข้างที่กระจกให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ ดูข้างหลังกันครับ โลโก้ TRITON PLUS ยังอยู่นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ โลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูแม็กไลเนอร์กันครับลูกค้า นี่คันนี้แม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้าน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับนี่นะครับ ลูกค้า อันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับได้รอบทิศทางนะ ปรับไฟสูงไฟต่ำได้สี่ระดับนะครับพวงมาลัยเป็นสี่ก้านนะครับ ลูกค้ามี multifunction ให้นะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ลูกค้าถือว่าน้อยมากๆเลยนะ เป็นจอเป็นจอ touch screen นะครับ ลูกค้ามีกล้องถอยหลังให้นะครับ แล้วก็แอร์เป็นปรับออโต้นะครับคันนี้เป็นยกสูงนะครับ เกียร์เป็นหก speed นะ มีที่วางแก้วครบเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสี two-tone เทาดำนะครับ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดู cab กันครับ อันนี้เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ ข้างหลังก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ลูกค้า เครื่องแห้งๆนะครับ น็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mitsubishi TRITON PLUS คันนี้นะครับ ทางเราขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ